สวัสดีตอนเช้าทุกท่านค่ะ คลิปนี้ Tida Channel มาแจ้งข่าวจากธกสสาขาราษีไศลของจังหวัดศรีสะเกษนะคะว่าวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ธนาคารธกสจะโอนเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวรอบที่หนึ่งจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ราย บางท่านสามารถตรวจสอบการโอนเงินผ่านช่องทางการปรับสมุดเงินฝากหรือผ่าน เอ ที เอ็ม หรือแอปพลิเคชัน A-Mobile ได้นะคะ หมายเหตุรายที่แจ้งเก็บเกี่ยวก่อนวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาดูกันเลยว่ามีตำบลอะไรบ้างนะคะ ตำบลจิกสังทอง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ราย ตำบลด่าน หกสิบเจ็ด ราย ตำบลดู เก้าสิบแปด ราย ตำบลบัวหุ่ง เก้าสิบแปด ราย ตำบลไผ่ ยี่สิบเก้า ราย ตำบลเมืองคง ยี่สิบ ราย ตำบลเมืองแคน สองร้อยหก ราย ตำบลส้มป่อย สองร้อยสิบสาม ราย ตำบลสร้างปี่ สิบเก้า ราย ตำบลหนองแค หนึ่งร้อยสามสิบสอง ราย ตำบลหนองหมี หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ราย ตำบลหนองอึ่ง สองร้อยสิบเจ็ด ราย ตำบลว่านคำ สามสิบสี่ รายค่ะ อันนี้ของอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ดีใจกับพี่น้องเกษตรกรด้วย คลิปนี้ Maggie Channel ขอลาไปก่อน อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆนะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลต่อๆไป รับรอง Tida Channel เกาะติดสถานการณ์การจ่ายเงินประกันรายได้ของธนาคารธกสสาขาต่างๆ จะนำข่าวสารมาแจ้งมาบอกมากล่าวกันนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะที่รับชมรับฟัง Tida Channel ดีใจด้วยกับเกษตรกรอีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับเกษตรกรจังหวัดศรีสะเกษอำเภอราษีไศลตำบลทั้งหมดที่กล่าวมานี้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย